สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเก็บสายกันนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในป่ากระโพดนะครับ ผมกำลังเก็บสายอยู่นะก็เดินไล่เปิด เปิดน้ำทิ้งไว้ล็อกนู้นนะครับ แล้วก็ มาเก็บสายล็อกนี้ เหนื่อยนะครับ เนี่ยเป็นเกษตรกรนะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ กว่าจะได้เงินเขาแต่ละบาทโอ้โหต้องมุดป่ากระโพดเข้าไปคันนะครับ เนี่ยช่วงนี้ยิ่งคันเลยนะ อันนี้ข้าวโพดผมอยู่ประมาณ ประมาณ เกือบจะร้อยวันแล้วนะครับ ประมาณเก้าสิบห้าวันนะครับอีกสิบวันก็น่าจะเกี่ยว ก็เลยเก็บสายนะครับ สิบวันก็ได้เกี่ยวแล้วครับข้าวโพดก็ประมาณนี้เนาะ ก็แปลงข้างในก็ ตอนนี้นั่งพัก ร้อนอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าราคาทุกวันเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้วันที่ สิบ สิบ สิบเท่าไหร่เนี่ยสิบ สิบห้านะครับ ราคาปัจจุบันนี่อยู่ประมาณสิบเอ็ดบาทสิบสองบาทนะครับ อันนี้คือ ราคา กลางมันนะครับ แต่ราคาจริงๆที่เราจะได้ก็อยู่ประมาณ เจ็ดแปด บาทนะครับ หากความชุ่มความชื้นแล้ว ก็จะเหลืออยู่ประมาณ เจ็ดแปด บาทนะครับ พยายามอย่าเกี่ยวตอนที่มันอ่อนนะครับ ถ้ามันอ่อนนะเขาจะตีเนี่ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยถือว่าเกี่ยวได้แล้วนะครับ แต่ว่าผมยังไม่เกี่ยวนะครับ เพราะว่าบางต้นมันก็ยังเขียวอยู่นะครับก็อยู่ข้างในนะครับ บางต้นฝักก็ยังเขียวอยู่ บวกกับ ผมนัดรถไม่ได้ด้วยนะครับ ผมก็เลยเกี่ยวที่ร้อยห้าวันนะครับ ปกติถ้าเป็นหน้าหนาวอ่ะมันจะเกี่ยวอยู่ประมาณ ร้อยยี่สิบวันร้อยสิบวันร้อยยี่สิบวันนะครับ ประมาณนั้นนะแต่ถ้าเป็นหน้าฝนอย่างเงี้ยปีนี้มันตามจริงมันต้องเกี่ยวอยู่ประมาณร้อยสิบวันนะครับ แต่ปีนี้น้ำมัน ฝนไม่ดีนะครับ ดินแห้งแกกเลยเห็นไหมครับ ก็ มันก็จะแห้งไวนะครับ ประมาณนั้นแหละ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับผม มาคุยเล่นกันนะครับ เปิดหน้าเปิดตาให้ YouTube เขาเห็นหน้าเราหน่อยนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามให้ผมด้วยนะ เกษตรกรบ้านนอกนะครับ เด็กบ้านนอกคนหนึ่งนะครับ เมื่อก่อนก็ทำงานอยู่ในเมืองนะครับ แล้วก็กลับมา ทำไร่ทำสวนอยู่บ้านเรานะครับ ก็ทีแรกก็มาก็ไม่รู้จะมาทำอะไรนะครับ กลับมาอยู่บ้าน ทำไปทำมาเป็น อะไรที่ดีกว่าอยู่ในเมืองนะครับ อาจจะเหนื่อยหน่อย ใช้แรงแลกหน่อย แต่เราก็ไม่ต้องเป็นลูกน้องใครเขาครับ ทำเองไป คิดเองทำเองไป มาแรกๆก็ทำอะไรก็ไม่รู้จะไปถามใครเขาปลูกอะไรยังไง แล้วก็ลองผิดลองถูกมาเรื่อยครับ เนี่ยจนกว่าจะได้ฝักขนาดนี้ก็ ลองผิดลองถูกนะครับ มาหลายอย่างนะครับ ทั้งฮอร์โมน ทั้งจุลินทรีย์จุลินทรีย์ลองหมดแล้วนะครับ ก็ มีแต่เพียงเท่านี้นะครับผมคลิปวันนี้เนาะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ